เบื้องหลังดินแดนแห่งเมียที่ดูสงบ สุข
Continent seems peaceful, but behind the scenes,
ความขัดแย้งเรื่อง อำนาจทั้งเล็ก
countless battles of various scales are going on in the struggle for power.
และใหญ่เกิดขึ้นอย่าง ต่อเนื่อง MIR M Vanguard and Vagabond End Game War
The Midu continent is ruled by the strong.
พลังของดินแดนแห่งเมียจะมอบให้กับผู้แข็งแกร่งเท่านั้น
Each clan must prove their strength
ผ่านสงครามชูราและสงครามแคน
by participating in the Rumble battles
ซึ่งอยู่ภายใต้การนำของกษัตริย์ซาบัก
and the clan battles,
มาตั้งแต่ สมัยโบราณ
having been hosted by the King Sabuk since the past.
เราต้อง แข่งขันกันเองและพิสูจน์ความสามารถของแคนของเรา
Darksteel is one of the Muta continent's most valuable ores.
เหล็ก ดำเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่สุด ในดินแดนแห่งเมีย
Large amounts of Darksteel are necessary for clans to grow.
และเหล็กดำจำนวนมากมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการเติบโตของตนเองและแคน
Deep in the valley,
การต่อสู้ที่ดุเดือด เกิดขึ้นระหว่างแคน
clans are locked in vicious battles with each other.
ในส่วนลึกของหุบเขาลี้ลับ
Here,
การแพ้ในการ
defeat
ต่อสู้ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
is not an option. Clans who are victorious in these valley captures
ทั้งนี้เ ป็นเพราะแคนที่ได้ชนะการต่อสู้ เพื่อยึดครองหุบเขา
earn the right to tax all Darksteel mined in the valley.
ได้ รับสิทธิ์ในการเก็บภาษีจากการขุดแร่ดำทั้งหมดในหุบเขาลี้ลับ
The massive amount of Darksteel earned this way
เหล็กดำจำนวนมหาศาล ที่เข้าสู่แคนชัยชนะ
will help both Dragonians and clans
จะทำให้ท่านอัศวินและแคนเติบโตได้อย่างมาก
will emerge victorious. The war between the best clans of the server.
สงคราม ระหว่างแคนที่ขึ้นสู่ตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์
Yes,
เป็นสงครามไม่ใช่การต่อสู้
this is war, not a battle. Only by giving everything you have,
โดยการเสียสละตนเองและเสี่ยงทุกสิ่งที่เรามีเท่านั้น
everything everyone has, will you
ที่จะ ถึง
be able to approach the Sabo Castle's throne?
บัลลังก์ ของปราสาทซาบัก
The pinnacle of the Midu continent's economy and power,
จุดสูงสุดของเศรษฐกิจ และอำนาจของดินแดน เมียบัลลังก์แห่งปราสาทซาบัก
the Sabo Castle's throne. Are you ready to take this spot
ท่านอัศวิน พร้อมที่จะนั่งบนบัลลังก์
for yourself?
ที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้แล้วหรือยัง MIR M Vanguard and Vagabond